แน่นอนนะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นหลายคนมีคำถามว่าเอ๊ะก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่เสี่ยงนะคะต่อภาวะการเกิดสงครามแล้วทำไมยังจะต้องไปใช้แรงงานที่อิสราเอลหลากหลายเหตุผลนะคะ และที่แน่ๆคุณผู้ชมคือชีวิตของคนเรามันทางเลือกไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมความจำเป็นในชีวิตของเราก็แตกต่างกันละค่ะแล้วพวกเขาเหล่านี้มีความจำเป็นในชีวิตอย่างไรติดตามได้จากรายงานของคุณสุริยาปตทโยได้เลยค่ะ
ภาพแรงงานไทยในอิสราเอลวิ่งหนีระเบิดสะท้อนให้เห็นถึงการใช้ชีวิตของแรงงานไทยในต่างแดนแขวนอยู่บนเส้นด้าย บางคนโชคดีรอดชีวิตบางคนโชคร้ายต้องสูญเสียเสาหลักของบ้าน รำเพยกุศรำอายุหกสิบสองปีชาวบ้านโคกสูงตำบลนนทาตอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นเป็นหนึ่งในครอบครัวที่สูญเสียลูกชายทั้งสองคนในเวลาเดียวกันคืออภิชาติอายุยี่สิบเก้าปีและพงเทพอายุยี่สิบหกปีสองพี่น้องที่ทำงานในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ถูกยิงเสียชีวิต
บ่ายผมก็ลูกไม่โทรมาผมก็เอ๊ะยังไงทั้งไม่โทรมาผมโทรไปหาก็ติดต่อไม่ได้ก็จนถึงเดี๋ยวนี้
ดูข่าวทีแรกเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ก็สลายนะครับ ยังไงก็คิดในทางที่ดีว่าลูกตัวเองจะรอดนะครับ คือถ้า คิดทางบวกไปครับ ถ้าลูก ถ้ารู้ว่าลูกจะเป็นอย่างนี้นะผมคงจะรับอะไรไม่ได้หรอกครับช่วงนั้น แม่เขาก็เพิ่งจะเสียไป
รำเพยเล่าถึงเหตุผลที่ลูกทั้งสองคนไปทำงานต่างแดนว่าต้องการหาเงินมาจุนเจือครอบครัวทำงานที่ประเทศไทยได้ค่าจ้างน้อยไม่พออยู่พอกินจึงตัดสินใจไปขายแรงงานที่ประเทศอิสราเอลโดยพงเทพผู้เป็นน้องไปก่อนแต่โดนนายจ้างโกงค่าแรงจึงไปอยู่ที่อื่นและได้เงินดีจึงชวนพี่ชายตามไปอยู่ด้วยที่ผ่านมาลูกเคยเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์สู้รบในอิสราเอลแต่ไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขนาดนี้มารู้อีกทีคือลูกชายทั้งสองคนเสียชีวิตหัวใจพ่อแทบสลาย ไม่ต่างจากหมวยนาจันอายุห้าสิบเจ็ดปีแม่ของพิชิตนาจันแรงงานไทยในอิสราเอลที่เสียชีวิตพร้อมกับลูกชายของรำเพยทั้งสองครอบครัวเป็นเครือญาติกันเหตุผลเดียวที่เลือกไปทำงานที่อิสราเอลคงไม่แตกต่างจากคนอื่นนั่นคืออยากได้เงินส่งให้ทางบ้านเพราะครอบครัวยากจน
อยู่เมืองไทยมันบ่ได้หลายพะนะเห็นเขาไปได้หลายงอก็อยากได้ งอก็ไปสมัครกรมแรงงานไว้มาก็เลยได้ไป บันถึงคิวงอว่าแม่ไปนอกก่อนเด้อพะนะบัดหมู่เขาไปได้เงินงอก็อยากได้บัดไปสมัครกรมแรงงานถิ่มไว้ก็เลยถึงคิวงอเลยไป ก็ว่ามาเกียมโตบินยี่หกยี่เจ็ดตุลาพศหกห้าว่างั้น
เช่นเดียวกับครอบครัวของบุญญารินศรีจันทร์ชาวอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นเธอบอกว่าบ้านหลังนี้สร้างขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของลูกสาวส่งเงินให้แม่ผ่อนบ้านผ่อนรถอีกหนึ่งปีจะกลับมาอยู่พร้อมหน้าแต่ตอนนี้ถูกกลุ่มฮามาสจับเป็นตัวประกันยังไม่รู้ชะตากรรมอยากให้รัฐบาลเร่งช่วยเหลือโดยนำภาพถ่ายมายืนยันว่าคนที่ถูกจับไปคือลูกสาวของตัวเองตอนนี้ได้แต่ภาวนาให้ปลอดภัย
ก็รู้แต่ว่าถูกจับไปนั่นล่ะค่ะ ถูกจับไป เป็นตัวประกันในกลุ่มสิบเอ็ดคนนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้รู้ร่องเรื่องราวอิหยังอีกดอก ก็รู้แค่นั้นล่ะว่าเขาจับไป ในกลุ่มสิบเอ็ดคนก็มีชื่ออยู่ แต่ว่าเมื่อวานนี่ล่าสุดเนี่ยก็มีคลิปนี่ล่ะเขาส่งคลิปมาให้เบิ่งว่านี่ล่ะลูกสาวแม่บ่ทันได้ตายดอกเขาว่าจั่งซี้ เขาว่ายังมีชีวิตอยู่แม่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ
ท่ามกลางสงครามมีแรงงานไทยในอิสราเอลมากถึง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบสอง คน มากที่สุดคือภาคอีสานบางคนตั้งคำถามเหตุใดจึงไปทำงานที่อิสราเอลทั้งที่รู้ว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงคำตอบที่ได้คือทุกคนยอมเสี่ยงเพื่อแลกกับความหวังหวังว่าจะมีเงินทองส่งให้ทางบ้านอยู่สุขสบายถ้าโชคดีอาจร่ำรวยถ้าโชคร้ายก็รับชะตากรรมได้แต่หวังว่าไฟสงครามในครั้งนี้จะยุติโดยเร็ว สุริยาปตทโยศูนย์ข่าวภาคอีสานเนชั่นทีวีรายงาน